สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมีเมนูสปาเกตตี้ซอสฟักทองมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ อุปกรณ์ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ใส่กระเทียม ใส่ถั่วชนิดไหนก็ได้นะคะ ตามที่ที่บ้านมี พอดีที่บ้านมี อันนี้เราก็จะใส่อันนี้แล้วก็เอาไปปั่น แล้วก็นำฟักทองไปต้มให้สุกแล้วก็ไปปั่นรวมกันนะคะ แล้วก็ไปทำซอส ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราหาฟักทองเหมือนที่เมืองไทยไม่มีนะคะ ก็จะมีอันนี้ก็ใช้แทนเป็นฟักทองสไตล์ยังไงก็ได้นะคะ เอาแบบสะดวกเรา ซึ่งเมนูนี้เราเคยทำหลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็ เราว่ามันอร่อยก็อยากมาฝากเพื่อนๆ เราก็จะใส่หอมหัว
เราชอบใส่หอมอันนี้นะคะ เพราะว่า มันจะทำให้ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะ น้องมีความหวานมากนะคะ โอเนียนอันเนี้ย ถ้าเราใส่เครื่องปรุงน้อย มันก็จะทำให้ ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ เน้นสุขภาพดีนะคะ อาหารทุกวันนี้ You are what you eat.
เสร็จแล้วเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอา ถั่วที่เรามีอยู่ที่บ้าน โอเนียน ต้นหอมอะไรใดๆก็ตามที่เราชอบนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ทาดา เสร็จแล้วนะคะ ที่เราไปต้มเมื่อกี้ ก็นำไปปั่นนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากที่เราได้เส้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอาเส้นนะคะ มาผสมกันกับ เอาเส้นมาผสมกันกับฟักทองที่เราเอาไปปั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ผสมกัน ใครจะผสมในหม้อ หรือว่าจะผสม ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ตามสะดวกอันนี้เราผสมในหม้อแล้วก็จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อย สปาเกตตี้ฟักทอง จะตกแต่งด้วยพาสลีย์ให้มันดูมีสวยงามนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย เพราะว่าถ้าใส่เยอะนะคะทุกคน ก็พยายามลด ก็ใส่เกลือถ้าชอบนะคะ โรยเกลือลงไปนิดนึง ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ใส่พริกไทย pepper และดูมีเลเวลนิดนึง และนี่ก็คือเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ง่ายๆ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูกันนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ